สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้สุกี้มีข่าวดีดีดีมาแจ้งให้ทราบค่ะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้โอเค Payment Option จะโอเคโอเคมากกว่าเดิมค่ะเมื่อคุณผู้ชมซื้อสินค้ารายการใดก็ได้นะคะยอดตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปและชำระผ่านบัตรเครดิตในเครือธนาคารกรุงไทย กรุงศรีและกสิกรไทยค่ะรับสิทธิ์โอเค Payment Option ไปเลยค่ะด้วยการแบ่งชำระยาวนานขึ้นถึง หก เดือนค่ะคุณผู้ชมค่ะย้ำอีกครั้งนะคะแบ่งชำระยาวนานขึ้นถึง หก เดือนดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะปลอดดอกเบี้ยไปเลยวันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะคะโอเคไหมคะคุณผู้ชมคะโอเคโอเค